เอ้ย มาแต่หลังนี้เลยฮอตปลายาว
ตกน้ำเลย
เอ้ย ไอ้หลังนี้สุดยอดก็มุ้ยนี่
อู้ปลาขาวตัวใหญ่ๆครับผม
ปลาขาว งามงาม หลายตัวจัก
อ่อน
ไป
ยอดอ่อนๆ
กำลังปรุงครับ งานก็จะเป็นผักเข้ามา
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ้ะที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนำเนาะจ้ะ
ครับผม
นี่พอกันวันที่3 มีนาคม 2568จ้ะ วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาลงมายามหมองเนาะเมื่อวานเฮายามเอาแต่ปลาเนาะ
แม่นครับผมใส่ตุ่มขามขึ้นไว้ครับผม
จ้ะ ไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ะมื้อนี้ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้ะเมื่อวานเฮากับหมานไปแน่ อยู่เนาะพอได้อยู่ได้กินเนาะ
แม่นครับผม
คำขึ้นไหวโมโหว่าสิมานบ่เนาะจ้ะสิมีกบมีหยังเขาบ่ขอไปลุ้นไปชมน้ำกันเลยจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับผม เอาครับผมหลุดน้ำกันหลังแหลกครับผม ตุ่มยามขามขึ้น ใส่ขามขึ้นไว้ครับผม ตุ่มสีติงๆอยู่ครับผมบาดนี้เอาได้รุ่นครับ
แม่นอยู่บ่ล่ะตุ่มจริงหรือน้ำจริงข้างนอก
<laughs>
น้ำก็เริ่มน้อยลง
นั่นนี่นี่คิด
ฮะ เอ้ยมีตัวละไอ พอได้ปิ่งอยู่หลังเลย
โอ้ปลาอย่างนั้นคือตัวใหญ่เลย
ปลาขาว ปลาขาว
โอ้ปลาขาวครับผม
ปลาขาวตัวใหญ่ๆ ปลาขาวใหญ่ ฮะ ที่พ่อได้ปิ่งปกติเป็นปลากังนะ
อันแสดงว่าบ่ปกติ
บ่ปกติเลยบ่แม่นปลากังเป็นปลาขาวกับปลากระเดิด
ปลาขาวแม่ใหญ่เนาะ
ใหญ่ว่าหำบ่หลาย
จับขนมเมื่อกี้คือไงแท้ ปุ้ยใส่ปีกด้วยครับนี่
จ้ะ
ตำบักทั่วครับผม โอ้ปีกอยู่เหงาไหมทั้งหนองเนาะป่า
ปลา ปลาบ่อนอยู่ทางที่
<laughs> ในตุ่มมีบ่เนาะครับบาดนี้
ตุ่มอยู่ทางพี่ปลาของบ่อนอยู่ทางพี่ ที่คนละหมองกัน
ปีกอยู่ได้นะเมื่อกี้
แม่นเนาะ
นั่นๆๆตำตุ่มอยู่
เนาะ
เอาดีๆเลย อย่าฝ่าอยากอาบน้ำยามมื้อเช้า
โอ้โอ้โอ้หัวซัก
ถึงอากาศที่เอานั่นๆๆ ถึงอากาศสิบ่ร้อนแต่ก็บ่ทันอยากเล่นน้ำ นั่นเด้โอ้มีตัวครับ
ทางนี้ ปลาซิวคือกันบ่ปลาขาว
ปลาซิวคือต่ำคือแท้
ตามอยู่ทางนอกปะจักอ่ะ
ต่ำทางนอกบ่
แม่นหันไปทางบ่อนทางนอก อ้าวมันนี่คือ บ่จวดจาดแล้วเนาะป่านนี้เนาะเป็นแนวใดเนาะพี่น้องลุ้นน้ำกันเด้อจ้าสิได้พ่อมกพ่อแกงบ่จ้า
<laughs>
สิได้มกได้ปิ้งบ่มาเนี่ย
แต่ตัวงามอยู่เนาะ
งามอยู่หันบ่หลาย
เอาเหลือหลายหลังอยู่แล้วครับผม หลังนี่เป็นยังไงเนาะครับผม ลุ้นนำกันอีกคือเก่าครับ โอ้ นั่นๆๆ ตำอีกแล้ว
แม่นบ่
แม่นเด้ แต่ว่าหังตำค่อย
ๆ มันตำให้มันน้ำเฟื่อน
ย่างมาน้ำเฟื่อนไปจักเนาะ
น้ำเฟื่อนบ่จักอ้าย บอกให้ตื่นเต้นหลาย
นี่ นั่นนี่ปลากั้งตัวบักงามเลยนี่
แล้วปลากั้งคือปลาขาวตัวนี้อ้าย
ปลาขาวตัวงามๆ
พุ่นเนาะ พี่ ไปใส่ฟังพุ่นเนาะ
แม่นๆ
งับไปเลยจ้ะ
ไปใส่ฟังพุ่นครับผม บ่จวดจาดปานใดครับผม เช้านี้ แต่ก็บ่ทันแน่ดอกครับผม
กุ้งก็มี
ปลาตัวงาม
กุ้งก็มีตัวเดียว
กุ้งบ่ค่อยมีเนาะ ลำห้วยมืด
แม่น
บ่คือลำโดม
บ่ มันบ่มีหินอ้าย คือมีแท้อ้าย
จังว่า ลุ้นเบิ่งครับผม คือจั่งสิตึกๆ ตักๆ อยู่ในแนมไป แนมด้วยสายตาเปล่า <laughs> นั่นเด้ นั่นเด้ เมื่อกี้
ปลา
นั่น ปลากั้ง
กั้งสองตัวนี้พี่น้อง ปลาซิวสอง แพ็คคู่
เก็บสะสมไปครับผม หลังละเล็กละน้อย เฮ็ดจั่งใด มื้อบ่หมาน มื้อหมาน มื้อบ่หมานล่ะครับผม
นี่ มื้อนี้บ่ทันหมานเนาะ
นี่ครับ
พอได้ พอได้หมกอยู่
ป่นบูดอยู่บ่ ป่นบ่ใส่ชูรส
พอได้หมก พอได้หมก ข้างนอกพ่อ
สิลอยอยู่ทางนอกบ่ <laughs> ทางในบ่เข้าเลยบ่ ปลาซิวก็หลายอยู่เด้ครับผม ปลาซิวเข้า แต่เพิ่นบ่เข้า นั่นเด้ ปลาหยังนั่น
ซิวเขาคือกัน
ปลาซิวเข้า แต่ตัวงามหังบ่เข้าหลายครับผม
บ่หลาย ตุ่มอันนี้หลุดเลยเด้นี่
โครงไก่หลุดเนาะ
โครงไก่หลุด อาหารหลุดหมดเลย คือบ่มีปลา น่าสงสัยอยู่เลย มีอยู่ มีหน่อยๆ อ่ะ เจ้าของเพิ่นมายามก่อนเฮาบ่ล่ะ จ้ะ ลงเบิดล่ะ
ปลาบ่อนแต่ข้างตุ่มบ่ ห่วย คือบ่อนแต่ข้างตุ่มเนาะ
ไปอยู่ข้างตุ่ม
ในตุ่มบ่มีบ่บาดนี้
ในตุ่มบ่ฮู้ แต่ว่าตุ่มมันเปียกๆ ขนาดนี้อะ
มีหยังบ่ เอานั่นเด้ อุ้ย สองตัวอยู่
กั้งอยู่สองตัว
ตัวงามอยู่ครับผม
งามอยู่จ้ะ
นาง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 เลย
ก็คนบ่ดีแฮง สองตัวสวยๆ อยู่ตัวหลาย ใส่สองตัวลงไปแล้วค่อยสิเห็นปลา ทั่วก้นติก มีกระเดิดพร้อม ตัวนี้แถมมาหนึ่งตัว เทบ่ออกอีก
ปลากระเดิดเพิ่นคาเกล็ดเพิ่น เกล็ดเพิ่นหงา
แม่นติล่ะ เอ้า
แม่นแท้ ปกติไปเนี่ย
ข้างนอกอีกแล้ว
<laughs> ยังสิอยู่แต่ทางนอก ทางในบ่อยากเข้าไปเลยบ่
นี่อาหารบ่แซ่บ
นั่นเด้แม่กิ๊ก คือเป็นตาส่งหลาย
อุ้ย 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 อีหยังนี่ เอ้ย หมานใส่หลังนี่ได้ฮอดปลายาว
ต้มน้ำแน่กิ๊ก
เอ้ย อ้าย หลังนี่สุดยอดกว่าหมู่นี่
อู้ย ปลาขาวตัวใหญ่ๆ ครับผม
ปลายาวก็มีบ่ เอา นึกว่าสิบ่มีจวดจ๊าดตื่นเต้นพี่น้อง มีหลังนี่เนาะ
เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว
<laughs> เริ่มแล้ว ตุ่มก็ใกล้สิเบิดแล้ว โอ้
พุ่นครับผม โอ้ย ตัวงามอยู่เนาะ
ตัวใหญ่เติบอยู่เด้อ
โอ้ ไหลลึกๆ ขึ้นเทิงเลย
ขึ้นเทิง น้องไหลขึ้นเทิง
นาน
ปลาขาวตัวใหญ่ใส่ปิ้งได้อ้าย นั่น ปลาขาวตัวใหญ่ใส่ปิ้ง อุ้ย มีตัวงามปลาขาวเนาะ
แม่นครับผม
พี่น้อง เป็นตามีไข่อะ
โอ้ย ปิ้ง
ตำบักถั่วเนาะ
เข้าท่า เข้าท่า จ้ะ ลุ้นหลังนี้อีกครับผม มีให้ไหมเนาะพี่น้อง
จักสิมีจักโต มันมีอยู่ดอก ย้ายจากหม่องหั้นมานี่เนาะ
แม่นครับ นี่
ปลาขาว
เอา ตื่มกันไปครับผม
ปลาซิว
ซิวเขา
จ้ะ ปานใดปานใด ผสมปลา แล้วพอได้เทก็เอาจ้ะพี่น้อง บ่โอนโตนคือเมื่อวานเนาะ อุ๊ย เมื่อวานนี่หลังเดียว
เพิ่นโผล่ขึ้นมาบ่
อันนี้เพิ่นโผล่ขึ้นมา มันบ่อ่างกะติกเลยบ่แยก
โอ้ หลังนั่นแนมไปเห็นไอ้แปดขาดิ
แม่นบ่
แม่น ไอ้แปดขาคือสร้างมีแท้เนาะบัดนี้
เนาะ
แต่เก่าเพิ่นบ่ค่อยมีเด้ครับ มีแต่ปูหิน แต่แนมไปมันปูขนแล้วครับนะ
แปดขาใหญ่
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
นี่เติบ
นี่เติบ นี่เติบครับผม
อู้ ใหญ่อีหลีตัวนั้น
นั่นลงไปแล้ว
ไปแล้ว เอาไปไหนเด้อ
เออ บังไว้ด้วยละ
โอ้
มีจักตัวเนาะ
เกาะ อุ้ย
ปลาหยังนั่น
อุ้ย เอ้
อุ้ย โอ้ ปลากั้งตัวใหญ่
ปลากั้งกับตัวใหญ่
ปูขนอีกตัวหนึ่งครับผม
แปดขากับตัวใหญ่จ้ะพี่น้อง อู้ กั้งนี่ปนอิ่มเลยตัวเดียวนี่ไอ้
แม่น
ไปละ มองแล้ว
เริ่มสิคือมาเรื่อยๆแล้วครับผม
เหลือแปดขาใส่ถุงเนาะ
แม่น
แปดขาจะได้เอาใส่ถุงแยงจ้ะพี่น้อง อุ้ย แต่ว่าปลากั้งหลังนี่ตัวใหญ่ค่ะ เสียงอะไรหล่น
หมากไม้หล่น
พอดีแปดขาเอาใส่ถุงแยงจ้ะพี่น้อง
ใส่ถุงแยงก็จะมีปลานะครับผม
ตัวใหญ่เติบด้วยนะ จ้ะ เพราะว่าหมู่บ้านที่เป็นใส่อยู่ไหน ใส่อยู่ไหนเลย ต้องหัวหมอมาอยู่ไหน
มีบ่
โอ้โห อู้ อยู่อ่ะ ปลากั้ง
ปลากั้งตัวหนึ่งบ่
แม่น กับปลาซิวตัวหนึ่ง กุ้งตุ่มก็ใหญ่หม่อง
ตุ่มใหญ่หม่องอีกบ่
แม่น ตุ่มใหญ่หม่อง ตุ่มมาอยู่หม่องเก่า เฮาบ่ได้ใส่ถ่วม แต่ว่าเฮาใส่หม่องที่ยับไป เขาเจ้าใส่ไว้บ่ถืกหม่องเก่า แบบหนึ่ง
พูดหลังผมเป็นจังได๋ คือจังซี่จุงจิงจุงยิก มันบ่ติงคือกัน คือเป็น
ข้างนอกคือกันบ่จัก
ติงทางนอกเนาะ เอาโป่งมันเห็นไหมกิ๊ก
กุ้งหนึ่งตัว หลังหม่องแห้งอยู่หลัง โอ้ สิมีหยังบ่
มีหยังบ่ อ้าว มีกุ้ง
กุ้ง อ๋อ หลังนี้มีกุ้ง
มีกุ้งกับปลาครับผม
ปลาซิว
กุ้งหลาย เติมกันไป
กุ้งมันเป็นซาวอยู่
กุ้งนับได้บ่
บ่นับเด้ เป็นซาวตัวอยู่กุ้ง
อ้าว หมานพอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับผม
ปกติคือจังใหญ่อยู่ ยังคือโดดออก เจ้าอยู่ในไสล่ะนี่ โอ้ พี่ ซอกนี่อีกพี่น้อง หลายซอกหลายมุมตัวนี้ นี่จ้ะ เมื่อวานนี้หลังนี่ได้อ้าย
จวดจาดบ่
หลังนี่จวดจาดเมื่อวานนี่หลังเดียวเลย
ปลาซิวมีแต่ตัวงามครับ หลังนี้ปลาขาว
<laughs> แต่ว่ามื้อนี้ลุ้นเบิ่งจ้ะพี่น้อง สิมีบ่ คือบอกว่ามีแต่ โอ้ แต่ว่าตัวใหญ่อยู่อ้ายกับกุ้ง
ตัวงามเนาะ เอา ได้ปิ้งอยู่ครับผม
กุ้งเป็น แต่กุ้งเป็นกุ้งฝอยเด้อพี่น้อง แต่ปลาตัวใหญ่ใส่ปิ้งอยู่ เหลือตัวเดียว ไซส์ใหญ่แต่เข้าน้อยเนาะ เข้าบ่หลายจ้ะ อ่ะ มีกุ้งเล็กน้อย ปลาอันหากกวด นี่มีแต่แมงอันนี้ดิน อ้ายเอ้ย แมงอันนี้ อันนี้เรื่องงาม
เพิ่มแมง
โอ้โห จักเลย
มีอยู่เนาะ เอานั่นเด้ นั่นเด้ นั่นเด้ เพิ่นนิ่งตัวนั้น
เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ ปลากั้ง สามสี่ตัวไอ้ยังไง
แม่นอยู่
นึกว่าสิมีแต่แมงดิน <laughs> นึกว่าสิมีแต่แมงดิน ปลากั้งตัวนี้ ดิ้นให้อยู่ ดิ้นให้อยู่จ้า
นึกว่าสิบ่มีเนาะ
นึกว่าสิบ่มี นึกว่าสิมีแต่แมง
เอา เตรียมกันไปครับผม
เอา มีปลากั้งอยู่จ้า เอาหลังไหนขึ้นมา
ยังตุ่มแห้งดีเนาะ
เครื่องของเพ่ๆ ของมัน
มันเป็นจังได
เพราะว่าที่จังว่าเป็นเนี่ย อะไรบ้าง ปลายังไง ปลาขาว นี่อยู่อ่ะ ก็ได้เทอยู่ ตัวใหญ่อยู่ มันบ่หลาย ตัวไซส์ปิ้ง
พอได้ตื่มกันไปครับผม
ไซส์ปิ้งใส่ละ กุ้ง กุ้งก็คือกุ้งฝอย
มันหมุนที่ใดเมื่อกี้ ตอนทำมัดมันหมุน
อ่ะ นั่น เออ
ลุ้นหลังนี้อีกครับผม
หลังนี้แล้วก็อีกหลังหนึ่งก็เบิดแล้วพี่น้อง
แม่นบ่
แม่นล่ะเนาะ หลังนี้อีกหลังสุดท้าย
โอ้
มีอะไรไหม
มีหยังบ่ นั่นดิ ตีนนกแนก โอ้โห
อ้าย
โอ้ มื้อนี้
ปลากั้ง
ปลากั้งครับผม
กั้งใส่หมก สองสามตัว
เตรียมกันไปเรื่อยๆ ครับผม โอ้ หลายเติบอยู่ดอกครับผม พุ้น
พอได้อยู่ได้กินคือเก่าอ้าย ถ้าบ่กินก็ได้ขาย <laughs> โอ้ แต่ว่ามีแต่ไซส์ใหญ่ๆ งามๆ เด้อปลา
ลุ้นหลังสุดท้ายนำกันเด้อครับผมบัดนี้ หลังสุดท้ายครับผม
มีหยังบ่คือเปียกแฮงตุ่ม
เอาลุ้นมือครับผม นั่นดิ
อันนี้อยู่อ่ะ
นั่นดิ นั่นดิ นั่นดิ
โอ้ ได้อยู่
หนึ่งตัว
ปนอิ่มจ้ะ ตัวหลังสุดท้าย
โอ้ย เหลืองหุยเลยเนาะ
จ้ะ ตัวสวยๆ งามๆ เลยอ่ะ กั้ง หนึ่งแต้ม ออกไกลๆ น้ำแน่
เป็นแห้งหน่อยบ่
แห้งนิดหน่อย
เอาตึงมันไปแล้วครับผม
โอ้ ใส่ใหญ่เด้ออ้าย ทั้งตัวนี้ พุ้น กำมัน เอิ้นกำมัน จ้ะ
เอาครับพี่น้อง บัดนี้สิมาเก็บปอกกระโดน หรือดอกกระโดนแล้วครับ ไปกินกับป่นปลากั้งเด้อพี่น้องบัดนี้
ตำก็แซ่บได้อ้าย
ไปตำบ่ ตำใส่หมูแดงเนาะ เป็นยาระบายอ่อนๆ นะครับ แต่คันกินหลายก็สิเป็นยาระบายแฮง
ตำ พี่น้องเคยกินบ่เนาะ จ้ะ ตำใส่มดแดงใส่บักเขือคืนจ้ะพี่น้อง
ดอกเพิ่นงามเนาะ นี่เพิ่นนี่
ดอกบานเพิ่น ดอกกระโดน
นี่เดี๋ยว กระโดน เอานั่น
เขาเอิ้นหยัง กระโดนโคกเนาะ
กระโดนโคก
มันเป็นกระโดนน้ำเลยค่ะพี่น้อง
กระโดนโคกครับผม
กระโดนโคก ดอกบานเพิ่นจ้ะ ไปตำน่ะนะ เมื่อวานตำ เมื่อวานแต่อ้ายเก็บมาแต่เขื่อน ตำให้เด็กน้อยกิน เขาว่าแซ่บอะ เขาบ่เคยกินนะ
แม่นครับผม
วัยรุ่นไม่เคยกิน วัยรุ่นบ่ฮู้จัก หลายเติบแล้วจ้ะ
พอแล้วเนาะ
อะไรก็กินบ่เบิด บ่แม่นแนวแซ่บแฮง
เพิ่นก็ฝาดแน่นะครับผม ก็ฝาดนั่น
ใส่กันกับกะปูเลยจ้ะ
แม่น ไป บ้านเก็บผักอีทกเด้อครับผม พี่น้องฮู้บ่ครับ ผักหยัง
จักบ่ค่ะ บ้านแม่กิ๊กจะบ่มีเห็ด โอ้ บ่มีเห็ดเพิ่นวะ โอ้ย ผักหวานเนาะ
<laughs> ไปทางเห็ดเลยเนาะ
โอ้ย ผักหวานคือหอดเห็ดอ้าย
นี่ครับ ผัก เคิ้นผักหยังก็
อีทก
ผักอีทกครับผม
ผักอีทก บ่ฮู้ว่าภาษากลางเอิ้นว่าจั่งใดเด้อจ้ะ บ้านพี่น้องเอิ้นว่าจั่งใด ฮู้จักบ่จ้ะ
นี่ครับ ลักษณะมันจะออกเป็นต้นแบบ
เป็นเครือ
เป็นเครือเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ กินแซ่บๆ เลยครับ ไป
ลวก
ลวกกินกับป่น
ลวกก็ได้ นึ่งก็ได้
นึ่ง
แกง
เขาไปแกงใส่เขียดเนาะ
แกงใส่เขียดหน่อย แกงใส่ปลาแห้งก็ได้เด้อ
แม่นครับ
คล้ายๆ ผักหวานนั่นแหละค่ะ คล้ายๆ กันเนาะ
แม่นครับ ยอดอ่อนๆ เพิ่น
กำลังป่งครับ หน้านี้ก็สิเป็นผักประมาณนี้จ้ะ ผักป่า
ผักป่งหน้าแล้งเนาะ
แม่น
นี่ครับ ผักป่งหน้าแล้ง
บ่ผู้ใดมาหดน้ำเลยจ้ะพี่น้อง เกิดเองป่งเอง
ตามธรรมชาติ
แม่นจ้ะ กินอดซ่อนผัก
ผักกระโดนแล้วก็มาเอาผักอันนี้ไปกินกับป่นแล้วครับ อันนี้ปลากั้งเป็นเมนูสุดยอดนะครับ ผมสิป่น
แม่นจ้ะ งามแฮงอ่ะ อ่อน พอดีลูกสาวจ่มว่าอยากกินเด้แม่ว่าซั่น บ่ได้กินดนแล้วว่าซั่น ไปอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยอยู่เมืองก็บ่มีให้กินแนวนี้เด้เนาะเนาะ
แม่น คิดถึงที่ไม่คิดเลย
ไป เห็นบ่
แม่นครับ เพิ่นจะออกมันๆ เด้อครับผม เวลาลวกแล้ว
รสแซ่บล่ะ
แซ่บอร่อยครับ อธิบายบ่ออกครับผม
แซ่บอร่อย
พี่อีกไม่กี่
ธรรมชาติ บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่พี่บ่
แม่ เนื้อกำลังเหลื่อมพอดีเนาะ อ่อนพอดีเลยครับ
กำลังพอดี แต่ว่านี่มาเห็นจังหวะกำลังสิกลับบ้านแล้วล่ะจ้ะ มันสิแนมมาเห็น เอ้า คืองามตะเก็บแท้สิคะ
อยู่ข้างกันกับกกกระโดนครับผม
จ้ะ
ปอกระโดน ผักป่าธรรมชาติครับผมนี่ หากินแบบบ้านๆ นะครับผม ลวกผักป่นแจ่วไปซะแล้วครับ กินกับแจ่ว เอาไปหมกใส่เขียดกะแซ่บนะครับ
แม่นๆๆ
แกงใส่เขียด หมกใส่เขียดครับผม
ผักป่าเข้ากันกับอาหารป่าเนาะ พอแล้วบ่ ไปหลายเติบเลยดิ
อ่ะ พอละ นี่ครับผม
อ่อนค่ะ
เห็นแล้วอยากข้าวเช้าเลยครับผม
นี่เขาได้ปะ
ทันได้กินข้าวเช้าเด้อครับผม
พุ้น กระโดนเทิง
ไปเบิ่งปลาเบิ่งปูให้แม่ใหญ่เบิ่ง ว่าได้หลายปานใดมื้อนี้ ให้เอฟซีพี่น้องเบิ่งนำครับผม การหาอยู่หากินบ้านๆ ครับผม เบิ่งผลงานครับผม โอ้ มื้อนี้ได้หลายอย่างหลายแนวเด้อครับผมมื้อนี้
งามตัวนี้
นี่ครับผม
เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวจ้ะ ผักก็ได้สองอย่างเนาะ
แม่นครับผม
พี่น้องงามเลยจ้ะพี่น้อง พี่
เอ้ย
จ้ะ ผักอีหยังอ่ะ ผักอีโทก
ผักอีโทก ภาษา
บ้านแม่กิ๊กเอิ้นผักอีโทกจ้ะ ภาษาแม่ใหญ่บ่ฮู้ว่าเอิ้นจังไดเนาะจ้ะ แล้วก็ดอกกระโดน ปอกกระโดนเนาะ
ครับผม
กะปูได้โตหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง พอได้จีเนาะ
<laughs> จีจำดอง
ปูขนได้ตัวหนึ่งจ้ะ แล้วก็ผลงานปลาของเฮากะ มันบ่หลายปานใด แต่ว่ากินบ่เบิดดอกน้อยเนาะ
แม่นครับผม
มีแต่ตัวงามจ้ะ
นี่ครับผม ปลากั้งครับผม
ปลากั้งตัวใหญ่ๆ ปลากั้งใส่ใหญ่ๆ ได้ปลายาวตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ปลาขาวกับตัวงามๆ ใส่ปิ้งจ้ะ ตัวใหญ่เติบได้หลายปิ้งอยู่จ้ะ
อ๋อ พอดีเลยครับ ป่นปลาปิ้งปลาครับผม กินกับลวกผัก โอ้ย เข้ากันครับผม
ปลาลวกผักจ้ะ สำหรับผลงานคลิปมื้อนี้นะจ๊ะพี่น้อง เป็นคลิปของวันที่ 3 เพิ่นโดดดีแท้ได้อ้าย 3 มีนาคม ปี 68 เนาะจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้ะ ได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะเนาะจ้ะ ขอบพระคุณเอฟซีทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะ ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผม บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ หรือคนไทยในต่างแดนล่ะครับผม ขอบพระคุณหลายๆ หรือ สปป. อีกนำเด้อครับ ที่ติดตามรับชมมาครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ